ปาด
ฟัก
กระเทยขายปุ๋ยมาหลายแต่ว่า
โอ้ย สวัสดีครับไอ้าย
โอ้ย ออกมาสองรอบสองเราก็จะมาเอินกันอ้ายอยู่ไหมเนาะ
ตลกออกแล้วบ่
ออกแล้วค่ะ
พี่น้องหัวให้ตลกในเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เอากลับมาให้กูเตะปากแกบาดได้พระเอก อุ้ยจะได้จังหวะจังสัน เปิดธุรกิจใหม่พี่น้องเดี๋ยวนี้หาหากินน้ำปุ๋ยบ่ได้แล้วขายปลาแดกกับพ่อพ่อสีได้คอยเลยเปิดธุรกิจบูชาของขลังวันต่อใส่ละลูกคอยไปใส่เหมือนระบาดทิศนี่
แม่ซอยข่อยเนี้ย
อุบาท ซอยให้หยัง
แม่
ปาดห้าขวาท้องไว้เหอะ ย่างออกมามันก็ย่างค่อยๆได้เปียงมึงก็บ่ยานเวทีเขาเจ้าหลูตีมา
ซอยข่อยเนี้ย
ซอยอีหยัง
ข่อยหิวเข่าว
โอ้ โอ้อีเติม
ไม่หยัง
มึงสิจะแตกไปไว้ใส่อีกแล้วบางขี่โผเฮ็ดเองเลงดีปอบ
เมื่อนี้บ่ท่านได้กินจักคำอยู่
มื่อนี้พระท่านได้กิจกรรม
แมน
ปาดสิไปกินข้าวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กูสิพามึงเปิดร้าน
ไปหยัง เปิดร้าน
เออมึงเห็นบ่พระเอกเดี๋ยวเพิ่นเปิดธุรกิจออนไลน์มันบ่
เออ
เฮาเปิดธุรกิจทองไล่เลยวันทอ
เฝ้าพื้นธุรกิจทองไล่บ่ต้องห่วงหมู่ข่อยสามคนนี่มีไล่สุคน
เออกูเสียโยบ่ไล่แต่ทอง
มองได้ไล่
งามดากสุกะไล่ว่านทอ
โอ้ย
แต่นายคัก
เมื่อนี้เปิดหยังอ่ะ
เอามือนี้สิพาเปิดห้านพระเจน้อยพระเชียง
เจ๊น้อยภาคเครื่อง เอาตามนั่นเลยบ่แม่
เอาตามนั่นเปิดร้านลูกเปิดร้านเปิดร้าน
เขาเอาของมาบ่ล่ะเอาไปไปสั่นเอายังไง
เร็วๆเร็วๆหาลูกค้ามาเร็วๆเปิดร้านเร็วๆ ป้าเปิดร้านสุยาซาอะไรนี่นะเปิดเปิดเร็วๆ
อย่าเบียดกูไหมล่ะ มึงเหยอะไปอย่าเบียด
อ้าวฮันนี่นี่ล่ะครับศิลปินแม่นผู้ไทยลำเลียงหยังกูบ่ลูกกัดเด้นอนวลเอ้ย
โอ้ย ห้าขวดท้องเลยเนาะ
ไม่หยังอีก
เม่นมาหยังอันนี้งานเปิดฤดูกาลศิลปินผู้ไทยขันงานงิ้วผู้เด้อสมเด็จสมเด็จ
อ่า วันนี้บ่อะไรมางางยิวนะ
อ้าเอาบ่ได้มางานอยู่หรอมาหยัง
วันนี้เปิดธุรกิจอยู่ในประเทศไทยสั่งหลอก
โอ้เปิดธุรกิจในประเทศไทย
แม่งแล้ว
แล้วเฮ็ดเฮ็ดหยังมาสิมาหยัง
วันนี้เปิดล่องหีอ่ะ
เอามันมีผู้ใดพาเฮ็ดยุติโลงอันนี้โลงหยังก่อ
ล่องหีอ่ะ
เอามันเปิดจังไดเดี๋ยวนี้ให้คอยเว้าคอยคอยถามเจ้าในถอโลงอันนี้
คือจังสิหลอก
คือจังได
ประเภทล่องหีอ้วนนี่แยกอยู่สองประเภทนะ
เอาแยกอีหยังสองประเภท
มันสิมีหีแห้ง แล้วก็หีเปียก
โอ้ย บ่แม่นเขาว่าโล่งสีไปจังสั้นตี
เออว่าสิว่าจังสังละ
มึงคือบ่ว่า
กูเว้าเจ๊ก
โอ้มึงเป็นเจ๊ก
แม่งแล้ว
มันก็เลยว่าลง
ลงหีอ่ะ
อันมาหยังขันว่าเปิดธุรกิจล่ะสิมาหยัง
คือจังสิหลอกว่าดิเปิดธุรกิจว่าสิมาหาบูชาของรักของหลีสังเล่
มาบูชาของดี
แม่งแล้ว
มาถือกมองแล้วเจ๊กมึงมาถือกมองแล้ว
ถึกมังแล้ววะเต้
เออนี่ล่ะเจ๊น้อยพาเชียง
เจ๊ลอยปลาเคียง แม่มึงเจ๊ลอยปลาเคียงจังไรมาคือเจ๊ลอยหมูโศกแท้
โอ้ย ห่านพาเคียงมึงสิว่ากูห่านเคียงหมูเมมจะได้บักปอบมึง
หัน คือจังสิหลอก
อยากได้หยังก็ว่า
ว่ารีเปิดธุรกิจเนาะ
เออ
กังที่สิเรียกลูกค้าเขาล่างนี่นะ
เออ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 
มันต้องเป็นจังซี่
มึงอยากได้หยัง
ว่าจากในกุ้งมั่งท่องกับล่างขวักสังเล่
กูมารทองกับนางกวัก
มั่งแล้ว
มีมีมีว่าเพื่อนกูมารทองกับนางกวักมี
เอาว่าอยู่นี่ลึกกับมีตี
มีแหละน้อยยุหานฉันมีเหมือนว่าหันทอเนี่ยเนี่ยเจ๊กนี่จะเอาโอ้ย
โอ้ ว่าลีมาถึกมองแล้ว
อีเติม มึงบอกกันแม่จะไหน สับกันสับกันสับกัน โอ้ยมาสัวกัน เอาโอ้ยอีเติมอีปอบผัวมึง อันสับกันกูหมายความว่ากูม่านท้องอันมันยืนผีดมันเฮ็ดสับกัน แม่มึงตีให้กูม่านท้องยืนนั่งเป็นนั่งกวักให้นั่งกวักยืนเป็นกูม่านท้องอีปอบนี่ ปาดแจ๊กแจ๊ก
แม่งอ่ะ
นี่ของดีอ้ว
ไอ้ยา เมียมึงอย่าว่ากูมั่งท่องเลยเลย
นี่แหละกุมารทองรุ่นเรียกทรัพย์
ลุงเรียกทรัพย์
อืม
ว่าว่าบ่แมงลุงเรียกทรัพย์แล้วล่ะ
เอารุ่นหยังสั่น
ลุงไล่ไล่ทรัพย์เลยเลย
เอามึงก็สิว่าไปยังสั่นบัดทึง
มึงแล้วเป็นตะกิงยังบ่ใส่ขี้ให้อีผักแล้ว
โอ้ย มึงสิไปด่ากุมารทองกูจังไหนบักเจ๊ก อันคัน
แต่ว่า
เอาวะนี่คันว่าเอากุมารทองเอานี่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 นางกวักนางกวัก
นี่ แม่มึงล่างขวกดี
เออนางกวัก
ล่างขวกแมวยังมาขี่คือผีปังลูกแท้
เอาเก๊กแมงจังไหนหูกจะหอดผีปั้นหลูดมาที่นี่
ก็คือจังสีหลอก
เอาจังไหนอีก
ว่านี่อยากบูชาอยู่
อันนี้อยากบูชาอยู่
แม่งแล้วแต่ว่าค่าบูชานี่แพงปังไร
เอาคาบูชาบ่แพงเด้อล่ะ
จักบากทั้ง
เอาคาบูชาสององค์นะห้าสิบ
สององค์ห้าสิบ
แมน
โอ้ก็สั่งว่าเอาว่าเอา
ว้ายส่งหอดบ้านเลยเจ๊ก
มีบริการส่งพร้อม
เออ
ร่วมมาเลย
สององค์ห้าสิบ
ร่วมมาเลยคาทรงก็ขาบอะลังเลยมาเลยมาเลย
ค่าส่งสององค์นี่ห้าสิบเป็นบอกกุมัน
แม่งแล้ว
ค่าส่งนี่ห้าหมื่นวันเถอะ
ไอ้ยา
ไม่หยัง
คาทรงจังไรสิแพงก็คาบูชาวะ
เอาบ่แพงจังไหนมึงกับเบิ้งกุมารทองกับนางกวักกูในเปียงแม่รถธรรมดาเขามาไปส่งข้อมันได้หนา
โอ้ลุงนี่ต้องโลกเข่งละ
โอ้บ่แค่แล้วรถพ่วงอันข้อคักๆนี่แหล้วมึงเอ้ย
โอ้ก็สั่งอ้วบ้าหรอก
สิเอาหยังมาที่นี่
คือเสียสายของตัวนี่ล่ะ
เออเออ
มั่งสิเป็นจังสี่หรอก
มันเป็นจังไหนมึง
อ้วนี่อยากบูชาพระอยู่ไล่กับอ่าเจ้าแม่กวงยิง
บักปอบเอ้ยอยากได้พระยุไลกับเจ้าแม่กวนอิม
แม่งแล้ว
มีมีมีว่าเพื่อนพระยุไลกับเจ้าแม่กวนอิม
เอามีอีกแล้ว
ห้านฉันกะมี
มีอีกแล้ว
บ่อึดบ่อยากพระว่า เอามีมึง ปากพระยุไลมวนคือโคกนี่ปะที่นี่ ปุ้ย
เรือบ่น้ำไผ่บ่
มาเป็นตะเบิ้งให้นี่นี่แจ๊กแจ๊กแจ๊ก นี่แหละพระยุไล
ไอ้ยา
ไม่หยัง
แม่งหยังอีกล้อบางลีล้อ
เอามึงอยากได้หยังมึงว่าอยากได้พระยุไลกับเจ้าแม่กวนอิมมาแม่นตี
อังลีแม่งหยังเกาะ
พระยุไล
อังล่างเจ้าแม่กองอิง
เจ้าแม่กวนอิม
แม่ท่องพายุไล่แม่มันยังมาคือหนังป่าเป่าเทวะ
เอาเก๊กแม่ยังมาทวงกิ๊กเล็กจอกหลอกแข้งแต่บัดที่หนึ่ง
ว่าแต่ว่าพายุไล่ลือคือว่ามีตาวะ
เอาอีหยังก่อ
พายุไล่ลือว่ามีตาล่ะ
มันสิไปมีตาจะได้มึงเฝ้ามึงอยากได้มากมันล่องจากสวรรค์ตามันก่ออยู่ก้อนเมฆผุนว่างหัน
โอติ
เออ
แม่มึงให้อู้ว่ามึงคักๆเลยเลย
เอาเบิ้งเบิ้งมึงหอเขามาทวงมันบ่
อู้ แม่มึงใครหำแมงยังมาไงแถวะ โอ้ บาลาลาว้า
เอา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 แม่มึงพระอยู่ไล่กูตื่นบัดที่นี่ บูยอีปอบไอ้ยืนเศร้าห้าปานหมาไม่ละอ่อนเศร้าเมื่อยบัดที่นี่แม่
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังจังไดมึงจาดมันแห้งปานนั้นมันกระตื้นตัวเนาะ
อ๋อบ่ตื่นจังไรว่าเห็นตาอยู่หลังมั่งอ่ะ
โอ้ย แม่มึงไอ้เนาะ
เฮ็ดจังไรเสี่ยวมันครึ่งมาไล่บังไง
หามึง กูสิเอิญมันขึ้นมาดอกเอ้วเอ้วเอ้ว แม่มึงมาพี่มาพี่อุ้ยไม่เห็นคือแม่มึงคักแม่แต่บัดที่นี่ตื้นกระตื้นโพดตื้นโพดปักปอบนะกระจาดคักจาดแค่นี้
เออเนาะว่าเห็นตามั่งแล้ว
ยางค่อยๆยาง นี่ กูเบิ่งคักๆอีกสามเดือนนี่บ่หวีดดอกมึงนี่
มั่งเป็นหยังอ่ะ
เบาหวานก็พ่วมดันละสิเยี่ยมมันน่ะ
โอ้ก็สั่งอ้วบ่เอา
เอามึงคือเรื่องมากแต่เจ๊กมึงบ่เอามึงอยากได้หยัง
ตองนี้ข่าวก็ลังหลังๆเลยนะตองนี้ล่ะ
ข้าวดังๆอยากได้หยังล่ะเจ๊ก
แม่งแล้ว สายลำไปสักคือแบบว่าของขเมงล่ะ
ของเขมร
แม่งแล้ว
เนี่ย
สวมเรีย พวกเสียไม่มีน้ำใจ ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็น
มึงเอาบ่นี่
โอ้ว่าบ่เอาหรอก
มึงไปหยังคือว่าเอา
ว่ายังพิษกันก็บักหุ่งเชียงอ่ะ
เอามึงสิไปย่านหาแม่ย้ำพี่น้องทั้งพ่อมึงติหุ้นเส้นหั่น
เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหนอีก
คือสิเรียกลูกค้าเขาล่างเนี่ยนะ
เออ
มันต้องเป็นจังสี่พวกตะคุ้งของมันต้องเป็นพระอีอ่างอ่ะ
แม่มึงเจ๊กแม่จะได้จังหูจักหอดพระอีหงางมาที่นี่อยากได้พระอีหงาง
แม่งแล้ว
บ่ยากจักแม่อยากได้พระอีหงางมันบ่ยากจ้าเป็นว่าพูดพระอีหงางอยู่หันฉันก็มีว่าหันเถอะ
ลือกะมีวังเถาะ
มีพระอีหงางหันฉันบ่อืดบ่อยากไว้
โอ้ว่าอยากเห็นเลย
เจ๊ก
ไม่งั้งอ่ะ
อันพระอีหงางบ่อย่าพึ่งเอามึงเอาพระอีกองก่อนบ่
ว้ามั่งบ่แมงพระอีกอง
แม่หยังสั่น
บางว่าเอื้องหลากเบิกบางจังสิ
เอาดากตีหันน่ะ
อู้หลากจังไหนมาคือคล้องแถวว่า
อู้ เอามึงสิเฮ็ดหยังกันว่ามันคือของ
ให้อ้วลูกจักบากได้แล้วลูกจักบากนะ
มาเด้อบัดที่มาเบิ่งเจ๊กรูปดากบัดที่นี่
โอ้ยให้ว่าที่ถังเลย
เออเอาฐานฐาน
สาธุเลอ ขังกิ๊กจากกังว่าสิไปไล่ลี
เออ
ขอให้ของรวยนี่เสียงหลังจังฟ้าลังหนึ่งสองสาม
เออ ไม่หยังละ
เออ
มึงเป็นหยังเจ๊ก
วัดสมัครตก
สมัครหยังเกาะ
สมัครตก
เอาตดยุดใส่
ตกอยู่หลักมึงอะไรล่ะ
มึงก็ไปวายโพดวายโพดอีห้าเนี่ยก็ตดแม่นคักแม่นเน่ได้หักกระเลยโอ้ยอีเติม อีเติม อีผากสัวมึงพระอีหงางเมมตีกองก้นออกมาอีปอบมึง งางงางไอ้พระอีหงางเขาโอ้ย หากี่แมวเอ้ยกันว่างางกับงางโพดงางโพดแจ๊ก แจ๊ก
อ่ะ
มาดูนี่ของดี
อายา
ไม่หยังมัน
โอ้โคกพอโคกแม่แล้วเอ้ยเหรอ
กดบอกกดแม่หยัง
มีมันเกิดมาสักเนี่ย
เป็นหยัง
ว่าบ่เคยเห็นฮีไงก็หลากอ่ะ
เอาเจ๊กแม่ยังมาจังไล่คักจังไล่เน่แถวประเทศนี้ นี่แหละพระอีงางของแท้
พระอีงางของแท้
เออ
คือจังสีหลอก
คือจังไหน
ขังว่าสีบูซ่านี่ล่ะ
งางมัน
ว่านี่ต้อง
งางมันคือ
ทกศอกสักกองมา
ฮะ
ว่าต้องทกศอก
ทดสอบ
แม่งแล้ว
มึงสิทดสอบจังไหน
ว่าสิจุกกับโพก
สิจุดกระโพก
แม่งแล้ว
เอาจุดกระโพก
ถาว่าจะเข้าเลิกว่าหากับโพกกอง
ไม่หยัง เอาจุดกระโพก
อ้าวอยู่นี่นี่เอง
บ่ได้เงินสดเอา ไม่หยังหันน่ะ
บังเสียมเสียมสีวะ หามึงเอ้ยเหรอ
โอ้ยห้าขวดทองเว้ย ถือออกมาบางยังไงกูนึกว่ามันบังกระโพกบักปอบ
บังเสียงเสียมซี่
เมมึงพระอีหงางกูเล่นไว้ก็เสียงวะ อย่างนี้จะ
แล้วเราเห็นว่าหากระโพกจักบักกอง กระไฟว่าอยู่ใส่หรอ
อดเอาอดเอามันสิบ่ได้เงินเขาอดเอาอีปอบมึง เอาจุดกระโพกมึงก็ทดเอางะซื่อๆดอกอย่างนี้มากระดึง
นี่เลยบังกระโพกว่า
เมม สามบังและติเก๊ก
สามบังเลย
เอาคือบ่จุดบังเดียว
บังเหลียวบ่ไรมันสิพุกตะคุ้งมันสิบ่สักสิกล่ะ
เอาแต่ว่าบังเดียวกับสักสีแล้วเด้มึงจุดสามบังกูน่ะบ่มุนอาญะผุดที่พระอีหงางกู
มั่งมามึงหรอก
ไอ้เนาะ
โอ้ยสาธุเลอคุ้งหีเอ้ย
โอ้ย หากี่ข้อมึงเอ้ยเนาะ
คังศิลีน้ำเจ้าหวังเศร้าลำพีแม่หีเมียงเอ้ย
ปอบขวบมึงเอ้ยเนาะสิจุดอีหลีตีเดียวนี่
ก็สั่งให้อัวจุกจักบากกองเล
แม่มึง
ย
จุดจุดจุดโอ้โอ้ไม่ไม่ไฟไม่ไฟไม่
จกแล้วจกแล้วจกแล้ว เคยจังเสียละมันเป็นไป ฮะ ว้า มันหยังควักครึ่งไงกูปา
อันข้าเจ้าดับไฟอ้อยซื่อๆดอก
โอ้ยอ้วว่าบ่แม่งรับไฟอ้อยหรอก
แม่หยังสั่น
รับไฟหมอยคักๆนี่เหรอ
บักปอบเอ้ยไข่มึงจุดจังสี่มันสี่พ่อสามงานบ่
มั่งเป็นหยัง
เดินเหมือนเลยหันน่ะ
โอ้ย เท้าต่อจองเอาบางลีอ้วสิจุกแล้วนะ
เอาสิจุดอีหลีเตียนี่
แม่งแล้วอ้วสิเล็บใส่ใส่รอ
เอาเอาทีนี้ใส่ใส่บัน
เล็บใส่ขางซ้ายหรือบ่ว่า เออขางซ้ายกับอะไรขางขวาหลีกว่าขางขวาขางขวา
แม่มีการโยกหนีพร้อมอีหานี่บัน
ขางขวากับอะไรเอาก็สั่งจุกใส่นี่ลูกนะ
แม่จุดอีหลี
มังมังแล้วลูกแล้ว แม่มึงหีระเบิกเลยอ่ะ
แม่หยังบัน แม่หยังเติม
มึงเป็นหยังเติม
อ้าว
เตะบักห่านี่ก่อนนะ
แม่มึงปิวเลยบ่เจ๊กมาที่นี่
บ้านผัวบ้านเมียงพระจุดกระโพกใส่หีติบักแซก โอ้
ค่อยๆเว้ากันมันสิผิดกันอีหลีวะ
เกิดได้ไงมามึงเกิดย้อนหยังมึงเกิดย้อนหีนี่ตัว ว่าโธ่
เอ้ามุตูออกทางนี้ติ
ห่วยเล่นหยังบ่ค่อยปรึกษากู เบ้าแต่กับอีน้อยละมึง
ไม่หยัง
หีกูเลินเบิดเห็นบ่นี่ เอ้ยอีนี่ก็คือกันอยู่สามปีไม่กูเอาจักเถื่อ
ไม่หยัง
ปาดโธ มึงตีหน่อยมึงมึงตีหน่อยมึงตีหน่อย มึงบ่ต้องไม่เห็นหน้าลาเสียกูด้วยบอกแซกมึงจะเอาไหนมึงจะเอาไหนวะ โอ้
อันยายเหตุมันมึงสี่มันค่อยๆมันก็ล้มทวนผู้เดียวหันไหม โอ้
ของอีหยังก็มีแต่กูหา
เอาหากะหาตัวหัวหน้าเพิ่นได้ย่องได้ยินอยู่ว่ามึงมันหัน
กระสร้างกระสร้างอย่ามาเบาหัวหน้าหัวดากนั่น
เอาหัวหน้าซื่อๆก็ได้มึงบ่ต่างหัวดากก็ได้ดอกอีปอบ
มึงเห็นบ่มูเขาได้อาบน้ำเบิดกูบ่ได้อาบน้ำจักมือมือนี่
เอา มึงสั่งหยังก็บ่อาบ
ห่วยอีหยังขึ้นก็มีแต่อีเติมเฮ็ดเป็นอีหยังกันอีเติมเฮ็ดเป็นกูมาสวนนะเนาะ
ผู้ใดว่า
หัวหน้าล่ะว่า
หัวหน้าใดว่า
ปุ่นเป่าบุญจินนั่งอยู่ข้างในปุ่น
ปอวุ้นจีน
บอกมึงกูได้จักบาทซะเนาะ กูแห้งเมื่อยเข่าก็ไม่ได้สะแตก
ปาด โอ้ยมึงคือว่ามาด่วนกันก็กูโตโตโตแล้วอีเติมประมาณมึงนี่ใช่ง่ายๆว่าหันเถาะ โอ้ย